วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ว่า คณะกรรมการตรวจสอบภาพยนตร์และโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่า อนุญาตให้ภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้เข้าฉายได้ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยมติของคณะกรรมการเห็นพ้องต้องกันว่า แผนที่ที่เป็นปัญหาที่ปรากฏอยู่ในฉากหนึ่งของภาพยนตร์ไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนว่าสื่อถึงแผนที่เส้นประเก้าเส้น ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ยังคงสร้างความขัดแย้งระหว่างหลายประเทศ เกี่ยวกับการอ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้ โดยเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาในภาพยนตร์ และเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว พบว่าแผนที่ดังกล่าวมีเพียง แปด จุดเท่านั้น อีกทั้งไม่มีการสื่อถึงฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และอินโดนีเซียเลย อย่างไรก็ตามคณะกรรมการยื่นเรื่องไปยังบริษัท Warner Brothers ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่องนี้ ให้จัดการเบลอแผนที่ดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้การเคลื่อนไหวของฟิลิปปินส์ในเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลังรัฐบาลเวียดนามไม่อนุญาตให้บาร์บี้เข้าฉายในประเทศ และยังคงยืนยันว่าฉากนั้นแสดงถึงแผนที่เส้นประเก้าเส้น